และกับคืนนี้ครับยังเป็นบอลจากลีกเล็กให้ได้ลุยกันต่อละครับไม่ว่าจะสวีเดนออสเวนคานครับหรือว่าซูเปอร์เลเทนในลีกรองครับและไปลุยกันถึงโรมาเนียซูเปอร์ลีกากับบัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟชชั่นอลฟุตบอลลีกครับแต่ละคู่น่าสนใจแน่นอนครับเพราะจัดคัดสรรมาให้อยู่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของลีกเล็กแล้วครับที่จะลุยกันและพร้อมเข้าวินให้กับทุกๆคนแหละครับใครสนใจบวกไปกับจู๊ดทักทายมารับแนวทางฟรีๆกันได้เลยละครับไม่ว่าจะคู่ทีเด็ด วี ไอ พี หรือว่าคู่ธรรมดาพร้อมพาบวกให้ทุกๆคืนอยู่แล้วละครับและก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อครับมาดูผลงานของจู๊ดเมื่อคืนนี้กันครับคู่ วี ไอ พี คู่แรกกันเลยนะครับฮามาบี้เปิดบ้านเจอกับบอมาปอชคาน่าครับเอ็ดไหลลงมาให้ฮามาบี้ต่อครึ่งควบลูกครับทำให้คู่นี้บวกกันไปครึ่งใบด้วยกันละครับสวยงามอย่างอิ่มๆกันอยู่คู่นี้ครับเปิดหัวบินได้สวยเลยทีเดียวและคู่ต่อไปครับเป็นคู่ของทอมโซ่เจอกับไบรท์ครับและเป็นทอมโซ่ครับที่เอาชนะไบรท์ไปถึงสามต่อหนึ่งพาเข้าวินไปเต็มๆเลยครับคู่นี้จัดไปเต็มเหนียวกันเลยครับและที่เหลือที่เข้าวินกันไปแล้วครับก็เป็นคู่นอกรอบนะครับแม้ว่าจะเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกบรอนบี้เปิดบ้านเจอกับซิลเคบอกครับนัดแรกเปิดฤดูกาลก็เอาชนะไปถึงสามต่อศูนย์เลยครับพาเข้าวินเต็มๆคู่นี้ส่วนแซนดยอสครับในนอร์เวย์อิลิเตเซเลียนแล้วครับเปิดบ้านเอาชนะคริสเตียนซุนไปถึงหกต่อศูนย์กันเลยครับเข้าวินเต็มเหนียวอีกเช่นกันทำให้สองคู่นอกรอบของจูดครับเข้าวินกันไปทั้งหมดครับบวกคู่ในรอบอีกสองแนวทางก็สวยเลยทีเดียวแล้วครับมีพลาดแค่มิชแลนด์เท่านั้นแหละครับทำได้แค่เสมอกับโอเดนเซ่ในเกมแรกครับสามต่อสามเลยพลาดเข้าวินกันไปครับคู่เดียวเท่านั้นกับห้าแนวทางที่จัดให้ไปใครตาม วี ไอ พี ของจูดเมื่อคืนนี้ครับบวกกันอย่างสวยงามเลยทีเดียวแล้วครับอิ่มๆกันไปกับสี่แนวทางและสำหรับคู่ธรรมดาครับยังบวกเข้าวินกันมาเหมือนเดิมครับมอลบี้ครับผมเอาชนะ เอ ไอ เค สองต่อศูนย์ บวกเข้าเต็มๆและวาเลเรนกาครับเอาชนะฮาวเกซุนไปสามต่อศูนย์ครับเข้าวินกันที่บินสกอร์ต่ำการแทนครับลุ้นกับฮาวเกซุนให้แพ้สองต่อหนึ่งแต่ไม่เป็นไปตามคาดและคู่ของฟินแลนด์ครับบวกเข้าวินมาอย่างสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นไชน่าโจแอนเอาชนะกานิสตันไปสามต่อหนึ่งครับเข้าวินเต็มๆแนวทางแรกและสกอร์สูงก็บวกไปด้วยครับ เอ เจ เค ก็เช่นกันครับสกอร์เดียวกันสามต่อหนึ่งบวกเข้าวินต่อเนื่องครับและสกอร์สูงก็ด้วยเลยครับสองแนวทางกันเลยบวกอิ่มๆกันไปครับกับฟินแลนด์ก็เข้าวินไปทั้งสองแนวทางกันเลยครับและสำหรับเดนมาร์กครับมิดเทแลนด์ไปเข้าวินกันที่บินสกอร์สูงกันแทนครับโดยการเสมอกันสามต่อสามเลยครับส่วนคู่อื่นๆที่พลาดเป้ากันไปกับคู่ชำราต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่เข้าวินแล้วครับอิ่มๆกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยแล้วกันนะครับโดยเฉพาะกับคู่ วี ไอ พี ครับใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับทักทายมาหาจู๊ดกันได้เลยมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นทีมเดียวกันครับที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับมีหลายๆคู่ให้ได้เลือกลุ้นครับทั้งคู่ในรอบและนอกรอบบวกกันทุกๆคืนแบบนี้แหละครับจัดไปเต็มๆกันได้เลยและสำหรับวันนี้ครับผมกับแนวทางของจู๊ดจะมีคู่อะไรที่น่าสนใจให้ได้ลุ้นให้ได้ลุยกันต่อตามจู๊ดดูบอลมาได้เลยครับ และสำหรับคู่แรก วี ไอ พี ค่ำคืนนี้แหละครับที่มีกิจกรรมทายสกอร์ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วยครับเริ่มกันที่สวีเดนออสเวนคานครับลีกสูงสุดของสวีเดนที่คู่นี้เริ่มแต่เวลาเที่ยงคืนตรงแล้วครับกับการเปิดบ้านของนอร์โคปิงที่ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองของลีกแล้วครับมีสิบห้าแต้มด้วยกัน คืนนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับวานาโมแล้วครับทีมท้ายสุดของลีกแล้วครับอาการหนักต่อเนื่องอันดับที่ สิบหก มี เจ็ด แต้มกันเท่านั้นเองครับและคู่นี้ครับจะจบสกอร์กันที่เท่าไหร่นอคปิ้งเปิดมาให้แค่ปอปอเท่านั้นแหละครับเกมนี้ยังต้องลุ้นกันต่อถือว่าผลงานของทั้งสองทีมอาการย่ำแย่กันมาทั้งคู่ครับคืนนี้ได้มาเจอกันอีกด้วยแล้วครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจู๊ดจัดแนวทางเสิร์ฟเข้าวินให้เองครับส่วนใครที่อยากได้ของรางวัลจากจู๊ดครับก็มาร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันได้เลยเลยครับกับการทายสกอร์ครับผมแค่พิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างครับคู่นี้คู่เดียวแหละครับนอร์โกปิ้งกับวานาโมก่อนที่เกมจะเริ่มแหละครับพิมพ์สกอร์กันมาเลยมาทายกันครับแล้วแคปภาพส่งมาให้จู๊ดที่ เจ ดี หกหก ถ้าใครทายถูกครับหลังจากที่เกมจบกันไปรอรับรางวัลกับจู๊ดได้เลยครับมีแจกให้ไม่อั้นอยู่แล้วละครับมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกๆคนส่วนในทางเข้าวินครับผมก็รอรับได้เลยนะครับกับ เจ ดี หกหก เช่นกันคู่นอกรอบในรอบสเต็ปต่างๆครับพร้อมผ่าเข้าวินทุกๆคืนแล้วเจอกันครับผมกับ เจ ดี หกหก จู๊ดดูบอลจัดให้ มาต่อกันคู่ที่ สอง กันเลยละครับและคู่นี้เป็นคู่ธรรมดาในค่ำคืนนี้แหละครับและขยับลงไปที่ลีกรองของสวีเดนกันหน่อยละครับกับซุปเปอร์เลเจนด์ดิวิชั่นสองครับในนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลและเกมนี้ครับเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนตรงแล้วครับกับการเปิดบ้านของแลนส์คอร์นาบอยที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของลีกมี ยี่สิบสอง แต้มเตรียมเปิดบ้านนัดนี้เจอกับเชเลบอกครับที่อยู่ในโซนตกชั้นกันอยู่ตอนนี้ครับอันดับที่ สิบสี่ มี สิบ คะแนนด้วยกันเลทนั้นนี้กับผมให้แลนส์คอร์นาบอยครับต่อกันที่ครึ่งลูกและมีค่าผลตอบแทนให้กับเชเลบอกมากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าและด้วยเกมนี้ครับทั้งสองทีมผลงานย่ำแย่ทั้งคู่อยู่แล้วละครับเจ้าบ้านอย่างแลนส์คอร์นาบอยครับล่าสุด สิบ นัดของพวกเขาในลีกชนะไปได้แค่ สาม นัดเท่านั้นแหละครับที่เหลือก็เสมอและพลาดแพ้กันไปล่าสุดครับผมออกไปเยือนวาสเตลาครับแพ้ไปอีกหนึ่งต่อศูนย์แต่ก็ยังพอมีเกมเปิดบ้านนี่แหละครับที่พวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีชนะและยังเสมอมาได้อยู่บ่อยๆแหละครับหลายเกมยังคงผลงานดูดีครับส่วนทีมเยือนอย่างเชเลบอกครับตอนนี้ก็ฝืดหนักยิ่งกว่าครับพอเปิดบ้านเอาชนะวาสเตลาได้แค่นัดเดียวครับห้าต่อศูนย์ที่เหลือตอนนี้ครับเอาชนะใครไม่ได้เลยละครับเจ็ดเกมล่าสุดในตอนนี้เสมอไปสี่ครับแพ้อีกสามนัดด้วยกันทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนฝืดกันสุดๆครับและนัดนี้ครับผมต้องมาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างแลนส์คอร์นาบอยอีกด้วยนะครับที่เจอกันสิบนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเชลบอกไม่เคยเอาชนะแลนส์คอร์นาบอยได้เลยละครับห้านัดล่าสุดแลนส์คอร์นาชนะได้ถึงห้าเกมติดต่อกันในทุกรายการเลยครับไม่ว่าจะเกมเมลีกหรือว่าเกมอุ่นเครื่องก็ตามครับที่เหลือก่อนนั้นก็มีเสมอกันไปบ้างแต่ก็ไม่แพ้เลยนะครับทำให้คืนนี้กับการเปิดบ้านของแลนส์คอร์นาครับยังดูดีมากกว่าละครับผลงานภาพรวมต่างๆครับในลีกตอนนี้ก็ดีกว่าด้วยละครับทำให้เกมนี้ถ้าจะฟันธงก็ต้องเป็นเจ้าบ้านอย่างแลนส์คอร์นาบอยทีมเดียวเท่านั้นแหละครับที่คืนนี้จะพร้อมปิดจ็อบให้เราพาเข้าวินกันไป เลยเปิดมาไม่ได้สูงอีกด้วยแล้วครับแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนัดนี้ยังไงก็เปิดบ้านชนะได้แล้วครับและพาเข้าวินบวกอิ่มๆได้เลยละครับกับแลนสกอร์หน้าบอยส่วนสกอร์จบเกมครับคู่นี้ให้ไปที่สกอร์สูงกันเลยละครับสามลูกรวมอิ่มๆยังไงก็ไปถึงอิ่มสักครึ่งใบก็ยังดีเลยครับมีโอกาสจบสองต่อหนึ่งเกมนี้อยู่ลุ้นกับแลนสกอร์หน้าบอลและสกอร์สูงพร้อมเข้าวินกันได้เลยครับ มาต่อกันคู่ที่ สาม ครับผมคู่นี้เวลาเที่ยงคืนตรงอีกเช่นกัน และยังอยู่กันที่ลีกดิวิชั่นสองซูเปอร์เลเทนเลยครับของสวีเดนที่เกมนี้ครับเป็น สอง ทีมในโซนท้ายตารางเลยครับอย่างอุกซิกเทนครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่ติดโซนตกชั้นกันเลยละครับอันดับที่ สิบสาม มี สิบเจ็ด แต้มครับและแต้มตอนนี้ครับยังไม่ห่างกับทีมอื่นๆนะครับนอกโซนตกชั้นยังพอจะลุ้นหนีกันต่อละครับแต่คืนนี้ครับต้องเปิดบ้านเจอกับเฮลซิงบอกครับที่นำอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบเก้า แต้มนะครับนำอยู่ สอง คะแนนเท่านั้นคืนนี้จะเป็นใครที่พาเข้าวินและเก็บชัยชนะไปได้มาลุ้นกับจูดกันเลยครับเลทคืนนี้ครับผมให้ทั้งสองทีมเปิดมาที่เสมอกันครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับอุสเทนมากกว่าส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าแต่ไม่แตกต่างกันครับคู่นี้ไม่ต่างกันเลยนะครับกับผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอย่างอุสเทนตอนนี้ครับไม่พลาดแพ้ใครเลยละครับสิบเกมของพวกเขาตอนนี้ครับเหนียวแน่นกันมากๆเลยครับแต่ก็เก็บชัยชนะมาได้แค่สองเกมเท่านั้นที่เหลือหนักไปทางด้านเสมอทั้งหมดเลยละครับถึงแปดเกมเอาชนะด้วยการไปเยือนอูเมียครับและเปิดบ้านเจอกับออสเตอร์ซุนที่เหลือก็เสมอกันไปเนี่ยแหละครับส่วนทีมเยือนอย่างเฮลซิงบอกครับสิบนัดของพวกเขาครับพลาดแพ้เกมเดียวให้กับออสเดโวที่เหลือครับผมทำได้ดีครับชนะไปสามเกมอีกหกเกมครับเสมอทั้งหมดเลยครับสลับกันไปแล้วครับแต่สองเกมล่าสุดถือว่าทำผลงานได้ดีครับที่ชนะมาต่อเนื่องเลยครับทั้งการเปิดบ้านและการไปเยือนไปเยือนออกไกด์ล่าสุดครับชนะอีกศูนย์ต่อสองเลยด้วยเก็บคลีนชีทกันไปแล้วครับและโดยการเจอกันที่ผ่านมาครับผมเป็นอุกซิเทนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยเฉพาะกับการเปิดบ้านของพวกเขาแหละครับที่หลายเกมชนะและยังเสมอมาได้แหละครับล่าสุดเปิดบ้านจากฤดูกาลที่ผ่านมาเอาชนะเฮลซิงบอกไปได้นะครับถึงสี่ต่อศูนย์กันเลยแหละครับที่เหลือก็เสมอกันไปครับในบ้านของเฮลซิงบอกแต่ด้วยผลงานตอนนี้ครับของทั้งสองทีมที่ไม่ได้แตกต่างกันดูแล้วเกมนี้ก็น่าจะลุ้นยากพอสมควรครับเลทเปิดมาที่เสมอกันอีกด้วยแต่ถ้าจะให้ฟันธงค่ำคืนนี้ครับก็คงต้องให้เจ้าบ้านอย่างอุซิเทนแหละครับเล่นในบ้านของตัวเองก็ได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วถ้าไม่จบเสมอค่ำคืนนี้เจ้าราคากันไปก็เป็นพวกเขานี่แหละครับเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้แล้วครับฟอร์มเหนียวแน่นอยู่แล้วละครับเกมนี้ไม่มีแพ้ในบ้านแน่นอนส่วนสกอร์จบเกมครับน่าลุ้นยิ่งกว่าครับที่นัดนี้ไปที่สกอร์ต่ำกันเท่านั้นแหละครับเกมนี้จบกันที่สองลูกรวมไม่น่าจะเกินครับไม่เสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ก่อนหนึ่งต่อหนึ่งแหละครับอยู่ลุ้นกับสกอร์ต่ำน่าสนใจพร้อมเข้าวินมากกว่า และมาถึงคู่ที่สี่ครับคู่นี้โยกย้ายไปที่ฟินแลนด์ไวคาลิก้ากันหน่อยครับลีกสูงสุดแล้วครับและคู่นี้จัดให้เป็นอีกหนึ่งคู่ วี ไอ พี ของจูดที่พร้อมเสิร์ฟเข้าวินคืนนี้แหละครับเริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มตรงแล้วครับกับการเปิดบ้านของมาเรียฮามที่ตอนนี้อยู่อันดับที่แปดของลีกแล้วครับมีสิบหกแต้มเตรียมเปิดบ้านค่ำคืนนี้เจอกับฮาก้าครับที่ตามมาเป็นอันดับที่สิบและมีสิบห้าแต้มในตอนนี้ห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นแหละครับและเกมนี้ครับฮาก้าเป็นทีมต่ออีกด้วยนะครับที่ปอปอถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวแล้วครับคู่นี้ผลงานล่าสุดก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอีกด้วยนะครับทั้งพลาดแพ้แล้วก็เสมอกันมาทำให้เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจ มากๆแน่นอนแล้วครับกับการกลับมาเจอกันของทั้งสองทีมและจะเป็นทีมไหนที่พาเข้าวินคืนนี้ครับเปิดมาลุ้นยากกันหน่อยแล้วครับแต่เดี๋ยวจู๊ดจัดเข้าวินให้เองครับจะเป็นคู่ไหนใครพร้อมบวกไปกับจู๊ดค่ำคืนนี้ทักทายมารับแนวทางกันได้เลยกับ เจ ดี หกหก ครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างเพราะนอกเหนือจากสองคู่ วี ไอ พี ยังมีคู่นอกรอบและสเต็ปต่างๆให้ได้ลุ้นเข้าวินกันอีกด้วยเลยครับส่งตรงถึงมือทุกๆคืนแค่มาเป็นทีมเดียวกันครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันรอกินอิ่มได้ตลอดไปเลยละครับเพราะส่งให้ทุกๆคืนแล้วเจอกันครับกับ เจ ดี หกหก จู๊ดดูบอลจัดให้ กลับมาต่อกันที่คู่ธรรมดาแล้วครับในคู่ที่ห้าค่ำคืนนี้และคู่นี้ครับไปกันที่โรมาเนียซุปเปอร์ลีกากันบ้างดีกว่าครับเริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีแล้วครับและเกมนี้ครับเป็นนัดที่สองของฤดูกาลกับการเปิดบ้านของยูนิเลียสโลโบเซียครับที่ตอนนี้ครับผมพวกเขายังเก็บแต้มมาไม่ได้เลยนะครับจากเกมแรกที่พลาดแพ้ไปก่อนแล้วครับตกไปอยู่ท้ายตารางและคืนนี้เตรียมเปิดบ้านเจอกับซิกเซเลดาที่เก็บมาได้หนึ่งแต้มด้วยกันในตอนนี้ครับกับการยันเสมอในนัดแรกครับอยู่อันดับที่สิบของลีกกันแบบชั่วคราวเลทนัดนี้ครับผมให้ยูนิเลียสโลโบเซียต่อกันที่ปอปอครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนซิกเซเลดามากกว่าส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกเท่านั้นครับมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่านัดนี้ครับเจ้าบ้านอย่างยูนิเลียสโลโบเซียนัดแรกออกไปเยือน ซี เอฟ อาร์ ครูดพลาดแพ้ไปก่อนแล้วครับทีมหัวตารางนะครับสองต่อหนึ่งด้วยกันทำให้เกมนี้ครับต้องกลับมาแก้ตัวกันต่อครับในบ้านของตัวเองแต่ด้วยผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาแล้วครับต้องไปลุยกันในกลุ่มหนีตกชั้นแน่นอนครับว่าช่วงท้ายซีซั่นทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวแล้วครับกับการดิ้นรนหนีตกชั้นของพวกเขาครับชนะเสมอสลับกันมาตลอดแพ้กันไปแค่บางเกมแต่ถ้าภาพรวมตั้งแต่เปิดฤดูกาลกันมาที่ผ่านมาครับถือว่าก็เปิดกันอยู่แล้วนะครับต้องไปลุยกันในกลุ่มหนีตกชั้นแหละครับและเร่งเครื่องจนได้แหละครับสำเร็จรอดมาได้ฤดูกาลนี้แหละครับส่วนทีมเยือนครับผมอย่างซิกเซเลดาครับได้เลื่อนชั้นกันมาอย่างหวุดหวิดพอดีแหละครับและก็ทำผลงานได้ดีด้วยแหละครับในเกมแรกเปิดฤดูกาลในลีกสูงสุดนี่แหละครับด้วยการยันเสมอกับดินาโมบูคาเรสต์กันไปในการเปิดบ้านเก็บหนึ่งแต้มมาได้แหละครับแต่กับค่ำคืนนี้ครับผมต้องออกไปเยือนเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยการเจอกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับถือว่าน่าสนใจอีกด้วยครับเพราะเคยเจอกันในลีกดิวิชั่นสองกันมาแล้วแล้วก็เป็นการสลับกันแพ้ชนะและเสมอมาตลอดด้วยครับหลายเกมก็เป็นซิกเซเลดาแหละครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าบางเกมก็เป็นยูเลียสโลโบเซียนี่แหละครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับทำให้เกมนี้กลับมาเจอกันดูแล้วน่าจะสูสีกันพอสมควรครับและด้วยเกมแรกซิกเซเลดาครับยันเสมอมาได้นะครับกับการเปิดบ้านเกมนี้อาจจะเสียเปรียบด้วยการออกไปเยือนครับแต่เจอกับสโลโบเซียมาหลายเกมแล้วละครับในที่ผ่านๆมาทำให้คืนนี้ออกไปเยือนก็มีลุ้นยันเสมอครับเลยเปิดมาแค่ปอปอกันเท่านั้นด้วยนัดนี้เลยขอลุ้นกับทีมรองอย่างซิกเซเลดากันไปเลยนะครับที่เกมนี้ครับผมยันเสมอและผ่าเข้าวินกันไปแบ่งแต้มกันอีกแล้วละครับคู่นี้ส่วนสกอร์จบเกมครับผมให้ที่สกอร์ต่ำกันไปก็พอนัดนี้ครับผมสองลูกรวมไม่เกินราคาครับเลยเปิดมาที่สองเท่านั้นเกมนี้ทำให้คืนนี้ครับน่าจะไม่มีสกอร์กันอีกด้วยครับศูนย์ต่อศูนย์ไปกับซิกเซเลดาและสกอร์ต่ำกันได้เลยครับ มาต่อกันคู่ที่ หก แล้วครับ คู่นี้เวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีและยังอยู่กันที่โรมาเนียซุปเปอร์ลีกเหมือนเดิมครับ อีกหนึ่งคู่ด้วยกันที่จะลุ้นในค่ำคืนนี้ กับการเปิดบ้านของดินาโมบูคาเรสต์ครับ ที่นัดแรกครับเก็บแต้มมาได้ หนึ่ง แต้มด้วยการจากการเสมอครับ ในการออกไปเยือนซิกเซเรดาในเกมแรกครับ และตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของลีกแบบชั่วคราวครับคืนนี้ทูเรมเปิดบ้านเจอกับโบโตซานิครับที่เก็บมา หนึ่ง แต้มเช่นกัน ในนัดแรกที่เสมอกันไปเหมือนกันแหละครับคืนนี้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งของทั้งสองทีมเปิดฤดูกาลใหม่ครับเกมนี้ใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันตามจูดมาได้เลยเลทนัดนี้ครับผมให้ดินาโมบูคาเรสต์ครับเจ้าบ้านต่อกันที่ครึ่งลูก และมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนโบโตซานี้มากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่า แต่ไม่แตกต่างกันครับ เกมนี้ครับผมเปิดบ้านของดินาโมบูคาเรสต์นะครับต้องแก้ตัวกันหน่อยพอนัดแรกครับผมออกไปเยือนซิกเซเลดาครับทำได้แค่เสมอกันไป สองต่อ สอง จบสกอร์สูงนะครับนัดนี้ได้เปิดบ้านของตัวเองเกมแรกนะครับด้วยผลงานที่ผ่านมาก็อาการหนักกันไปหลายเกมพอสมควรแล้วครับไม่ว่าจะเกมอุ่นเครื่องหรือผลงานจากปลายฤดูกาลก่อนแล้วครับที่เอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับเสมอและพ่ายแพ้สลับกันมาทั้งหมดก็ถือว่าอาการหนักกันพอสมควรแล้วครับส่วนทางฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็ถือว่าลุ้นยากอยู่แล้วละครับกับดินาโมบูคาเรสต์เกมนี้ได้เจอกับโบโตซานิกันอีกด้วยแหละครับที่นัดแรกก็ทำได้แค่เสมอกันมาเช่นกันกับการเปิดบ้านเจอกับฟาลูนคอนสแตนตาแหละครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่กับเกมอื่นๆในลีกของพวกเขาที่ผ่านมาและการอุ่นเครื่องครับยังพอเก็บชัยชนะกันมาได้บ้างครับถึงสามเกมด้วยกันเลยและพอมีทรงมากกว่าแหละครับและเกมนี้ครับได้เจอกับดินาโมบูคาเรสต์กันอีกครั้งครับจากที่เจอกันปลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับก็จบด้วยการเสมอกันมาอยู่แล้วละครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเลยที่เหลือก็สลับกันแพ้ชนะกันมาแต่ละฤดูกาลถือว่าสูสีกันมากๆอยู่แล้วละครับทำให้เกมนี้ครับที่ยังเป็นเกมต้นๆของฤดูกาลแล้วครับนัดที่สองกันเท่านั้นน่าจะยังไม่มีสกอร์หรือว่าใครจะชนะได้ในเกมนี้ครับเพราะผลงานก็ฝืดๆกันมาทั้งคู่ทำให้เกมนี้อยู่ลุ้นกับทีมรองปลอดภัยมากกว่าครับโบโตซานิคืนนี้ยังไงก็เอาอยู่แบ่งแต้มกันไปอีกหนึ่งแต้มคืนนี้แหละครับจัดไปกับทีมรองกันเลยพร้อมยันเสมอและผ่าเข้าวินส่วนสกอร์จบเกมครับให้ที่สกอร์ต่ำกันไปก็พออีกหนึ่งคู่ครับที่นัดนี้จบกันศูนย์ต่อศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่งไม่มีเกินราคาครับไปกับโบโตซานิและสกอร์ต่ำบวกเข้าวินตลอดทั้งคืน และมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่เจ็ดแล้วครับปิดท้ายกันที่คู่นี้กันเลยแหละครับกับศึกบัลแกเรีย First Professional Football League ครับที่เป็นนัดแรกเปิดฤดูกาลใหม่เลยละครับและเกมนี้เริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีหรือว่าสามทุ่มตรงแล้วครับกับการเปิดบ้านของโลโคโมทีฟพลอยดิฟที่เกมนี้เจอกับทีมเยือนน้องใหม่อย่างโบรดูซ่าที่เลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ฤดูกาลนี้ครับเตรียมรับน้องกันหน่อยและพวกเขาครับมีดีกรีแชมป์ลีกดิวิชั่นสองกันมาอีกด้วยครับกับการจบอันดับที่หนึ่งแล้วครับแล้วก็ได้โควต้าเลื่อนชั้นมาถึงเกมนี้นี่แหละครับนัดแรกก็เดือดกันเลยเลทนั้นนี้ครับผมให้โลโคโมทีฟพลอยดิฟครับต่อกันที่ครึ่งลูกและมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนโดบรูซ่ามากกว่าครับแต่ไม่แตกต่างกันส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าแต่ไม่แตกต่างกันมากด้วยครับและสำหรับเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟพลอยดิฟฤดูกาลที่ผ่านมาครับผลงานในลีกก็อยู่กลางๆแหละครับจบอันดับที่ห้าของลีกกันไป ได้โควต้าเล่นเพลย์ออฟคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแต่ก็พลาดไปแล้วครับไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านก่อนจบฤดูกาลก็ถือว่าจบอันดับไม่ได้แย่แล้วครับส่วนผลงานในฤดูกาลที่แล้วครับก็ยังมีพลาดแพ้เสมอชนะสลับกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ออกไปทางพลาดกันมากกว่าแพ้ไปเยอะเช่นกันแล้วครับทำให้ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรติดไม้ติดมือกันมานี่แหละครับแล้วก็เป็นทีมที่ลุ้นเข้าวินยากอยู่แล้วละครับในฤดูกาลก่อนแต่กับการอุ่นเครื่องล่าสุดครับก็ดูผลงานสวยเลยทีเดียวละครับที่เสมอและชนะติดต่อกันมา สามสี่ เกมติดนี่แหละครับพลาดไปนัดเดียวเท่านั้นและเกมนี้ครับได้เจอน้องใหม่อย่างเดอบรูซ่าด้วยแหละครับที่คว้าแชมป์ลีกดิวิชั่นสองกันมาและโควต้าเลื่อนชั้นอย่างสวยงามเลยครับแน่นอนว่าผลงานจากฤดูกาลก่อนในดิวิชั่นสองครับทำได้ดีกันมากๆเลยทีเดียวชนะกันมาต่อเนื่องเกือบทุกๆเกมครับเสมอไปแค่บางนัดเท่านั้นและแทบจะไม่พลาดแพ้ใครเลยเกมอุ่นเครื่องครับก็ถือว่าไปได้สวยครับที่เอาชนะไปสองแพ้อีกสองนัดด้วยกันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับก็แค่อุ่นเครื่องทำให้เกมนี้ครับในการมาเจอกับโลโคโมทีฟพลอยดิฟนะครับถึงแม้เจอกันที่ผ่านมาครับจะเป็นรองกว่ามาตลอดแต่ก็เป็นนัดสุดท้ายเท่านั้นแหละครับที่เจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับและจบด้วยการเสมอกันไปในบ้านของเดอบรูซ่าแหละครับที่เหลือที่พลาดแพ้ให้กับโลโคโมทีฟพลอยดิฟไปแล้วครับก็ถือว่าผ่านมานานมากๆแล้วละครับตอนนี้ฟอร์มกับทีมก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วละครับและคืนนี้ก็ดูสูสีกันอีกด้วยครับกับการต้องเจอกันนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับแน่นอนว่าเจ้าบ้านอย่างโลโคโมทีฟพลอยดิฟครับน่าสนใจมากๆแต่ด้วยผลงานของพวกเขาที่ไม่ได้ร้อนแรงอะไรกันอยู่แล้วละครับเทียบกับทีมเยือนน้องใหม่อย่างโดบรูซ่าครับที่เพิ่งได้แชมป์ลีกกันมาและการเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องของพวกเขาครับทำให้คืนนี้แม้จะเจอทีมจากลีกสูงสุดก็ยังเอาอยู่แน่นอนครับเกมนี้ยังออกสตาร์ทนัดแรกแบบเหนียวแน่นครับยังไงก็จบที่เสมอคู่นี้อยู่ลุ้นทีมรองอย่างโดบรูซ่ากันไปดีกว่าครับยังไงเกมนี้ก็เอาอยู่แบ่งแต้มกันไปนัดแรกเท่านั้นแหละครับส่วนสกอร์จบเกมให้ทีสกอร์สูงกันไปเลยคืนนี้มีจบเสมอสองต่อสองแล้วครับสูสีกินกันไม่ลงโดบรูซ่าและสกอร์สูงครับพร้อมเข้าวินจู๊ดดูบอลจัดให้ และก็จบไปแล้วทั้งหมด เจ็ด คู่ด้วยกันแล้วครับ อย่าลืมนะครับ สอง คู่ วี ไอ พี ของจู๊ดรอรับแนวทางบวกเข้าวินกันไปได้เลยละครับจัดเน้นๆให้อยู่แล้ว และยังมีคู่นอกรอบกับสเต็ปต่างๆ ให้ได้เข้าวินกันอีกด้วยครับ แค่มาเป็นทีมเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับจู๊ดดูบอลเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลยละครับ เจอกันที่ เจ ดี หกหก ได้ที่เดิมครับ หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างส่วน ห้า คู่ธรรมดาครับ เดี๋ยวทวนให้อีกครั้งหนึ่งกับแนวทางค่ำคืนนี้แลนส์คอร์นาบอยครับเปิดบ้านเจอกับเทเลบอกเกมนี้ไปกับเจ้าบ้านแลนส์คอร์นาบอยกันเลยละครับคืนนี้พร้อมเฉือนชนะและไปถึงสกอร์สูงอีกด้วยกับ สาม ลูกรวม สองต่อหนึ่ง จบเกมบวกกันไปทั้ง สอง แนวทางคู่ที่สามครับอุกเซเทนครับเจอกับเฮลซิงบอกครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีแล้วครับและน่าจะกินกันไม่ลงเลทเปิดมาที่เสมอครับแต่ถ้าจะลุ้นกันค่ำคืนนี้ก็เป็นอุกเซเทนนี่แหละครับที่เปิดบ้านได้เปรียบมากกว่าส่วนสกอร์จบเกมไปที่สกอร์ต่ำก็พอครับสองลูกรวมจบไม่เกินราคาและคู่ที่ห้าครับยูนิเลียซาโลโบซีเจอกับซิกเซเลดาครับนัดนี้ไปกับซิกเซเลดากันเลยทีมรองทีมเยือนครับที่ค่ำคืนนี้ไปเยือนยังคงยันเสมอได้เหมือนเดิมเกมนี้สูสีกันทั้งคู่เลยครับกินกันไม่ลงไปกับทีมรองน่าสนใจมากกว่าครับยังเป็นนัดที่สองของฤดูกาลยังตึงตึงกันทั้งคู่ หรือจะไปกับสกอร์ต่ำก็ได้แล้วครับไม่มีสกอร์คู่นี้ส่วนคู่ที่หกครับดินาโมบูคาเรสต์เจอกับโบโตซานิคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ครับที่กินกันไม่ลงอยู่แล้วเลยเปิดมาครึ่งลูกครับของดินาโมบูคาเรสต์แต่คืนนี้ก็คงทำได้แค่เสมอกันไปครับโบโตซานิยังเหนียวแน่นคืนนี้ยังเอาอยู่ยันเสมอได้แบ่งแต้มกันกลับบ้านหรือจะไปกับสกอร์ต่ำก็ได้อีกด้วยแหละครับสองลูกรวมไม่เกินแน่นอนและคู่สุดท้ายครับผมบัลแกเรีย First Professional Football League ครับโลโคโมทีฟพลอยดิฟเจอกับโดบรูซ่าครับนัดแรกของทั้งสองทีมครับของฤดูกาลนี้และเป็นโดบรูซ่าครับที่น่าสนใจในการลุ้นเข้าวินพวกเขาคว้าแชมป์ลีกในดิวิชั่นสองกันมาครับและคืนนี้เจอกับพลอยดิฟที่ไม่ได้แข็งแกร่งกันอยู่แล้วอย่างน้อยเกมนี้แบ่งแต้มกันกลับบ้านไปก่อนแล้วครับนัดแรกเปิดฤดูกาลเลยขออยู่ลุ้นกับทีมรองน่าสนใจมากกว่าครับหรือจะไปกับสกอร์สูงก็ได้คู่นี้สองต่อสองจบเกมยิงกันยับแล้วครับและชั่วโมงนี้กับผมก็เป็นห้าคู่ธรรมดาของจูที่จัดเข้าวินให้ครับชอบคู่ไหนถูกใจคู่อะไรเลือกเข้าวินกันได้เลยแหละครับแต่ละแนวทางส่วนคู่ วี ไอ พี ก็ที่เดิมครับกับ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างครับมาเจอกับจูได้ทุกๆวันพร้อมส่งแนวทางก่อนแข่งทุกๆคืนนะครับไม่ว่าจะคู่ไหนที่น่าสนใจในการบวกเข้าวินและทำกำไรจูจัดให้ฟรีๆไปเลยครับมาเป็นทีมในการกับจูที่ เจ ดี หกหก แล้วเจอกันลุยไปพร้อมๆกันครับและก่อนที่กลับมาเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันทุกๆคืนทุกๆวันครับรับแนวทางบวกเข้าวินกันไปแล้วเจอกันครับจู๊ดดูบอล เจ ดี หกหก เสิร์ฟทุกการเข้าวิน